สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปไถนาเนาะครับเพราะว่าเพิ่งไปไถมาหว่างไวๆนี้นะครับก็บ่ทันได้ลงไปไถอีกแต่ว่ามื้อนี้ เป็นคิวของการ เฮ็ดล้อเนาะครับก็เลยตัดเหล็กมาดัดล้อเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่สาม พฤษภาเนาะครับวันที่สามพฤษภา อากาศมื้อนี้เนาะครับอยู่ทางนี้ก็ครึ้มเนาะครับครึ้มสลับกับฝนตกรินเนาะครับฝนฝนตกรินกับครึ้มสลับกันบ่มีแดดดอกมื้อนี้ คันผู้จั่งหนึ่งก็สิว่าหนาวเนาะครับมื้อนี้แต่ว่าสำหรับผมก็ว่าพอดีพอดีเนาะครับบ่ได้หนาว บ่ได้หนาวเฮ็ดงานก็ยังได้เปิดพัดลมช่วยอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับเครื่องดัดเหล็กตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมเฮ็ดขึ้น มาใช้เองเนาะครับ คันผู้ที่เคยมาร้านก็สิเห็นแล้วเนาะครับแล้วบางคนก็สิเคยเห็นคลิปที่ผมเฮ็ด สาธิตการดัดเหล็กให้เบิ่งแล้วเนาะครับคันผู้มาติดตามใหม่ก็สิบ่ทันเคยเห็นเนาะครับอันมื้อนี้ก็เลยสิมาดัดเหล็กให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับตัวแท่นดัดเหล็กตัวนี้ผมผมก็เฮ็ดขึ้นมาเฮ็ด เฮ็ดมั่วๆไว้ซั้นล่ะเนาะครับเนาะ แต่มันหั้งใช้ได้เนาะครับเฮ็ดก็เฮ็ด บ่ได้บ่ได้ไปใช้โรงกลึงอิหยังเนาะครับเฮ็ดขึ้นเอาเองเลยจับ อุปกรณ์อิหยังคิดว่าสิเอามาเฮ็ดได้ก็เอาขึ้นมาเฮ็ด ใช้ลองเบิ่งมันมันใช้ได้เนาะครับใช้ได้ก็ใช้ถือว่าใช้ได้ใช้ดีเนาะครับก็เลย ใช้ตัวนี้ดัดล้อมาเป็นหลักเลยเนาะครับเนาะ สำหรับการดัดแต่ละล้อนี่ก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะครับ หมุนหมุนไปสุดทางนั้นแล้วก็หมุนไปสุดทางนี้ ก็ค่อยดันแม่แรงขึ้น บ่บ่ถือว่าบ่โดนก็แล้วเนาะครับแต่ละล้อเนาะครับเนาะ สำหรับ ข้างล่างเนาะครับก็สิใช้แม่แรงเป็นตัวดันตัวดันขึ้น ให้ล้อมันกลมเนาะครับเนาะเวลาเราหมุนไปดันดันขึ้นไปเรื่อยๆหมุนไปสุดหมุนไปสุดข้างทางหนึ่งก็สิดันขึ้นเที่ยหนึ่งแล้วก็หมุนมาสุดอีกทางหนึ่งก็สิดันขึ้นเที่ยหนึ่งเนาะครับ สำหรับผู้ใจร้อนถ้าเป็นถ้าเป็นแท่นดัดเหล็กตัวนี้นะครับสำหรับผู้ใดใจร้อนนี่ดันดันขึ้นสีแรงแรงนี่หมุน จั่งวงล้อที่ผมดัดอยู่นี่หมุนสองสามเที่ยก็ใช้ได้แล้วเนาะครับบ่บ่จำเป็นต้องหมุนหลายรอบคือผมแต่ว่ามันจะหนักหน่อยหนึ่งเนาะครับแต่ว่าผมว่าค่อยเฮ็ดไปค่อยเฮ็ดไปมันมันจั่งค่อยได้เฮ็ดได้เรื่อยเรื่อยเนาะครับ จั่งบ่เมื่อยเนาะครับ แล้วก็ล้อล้อก็สิได้กลมดีกว่าบ่ต้องใจร้อนเนาะครับค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย จั่งซี้ล่ะครับหมุนหมุนไปสุดทางนี้ก็ดันแม่แรงขึ้นเที่ยหนึ่ง หมุนมาสุดทางนี้ก็ดันแม่แรงขึ้นเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับล้อที่ดัดได้แล้วนี่ก็หลายเติบอยู่เนาะครับแต่ว่าจักล้อจักล้อก็บ่รู้ผมผมลืมนับเนาะครับลืมนับว่าจักล้อแต่ว่าก็หลายเติบอยู่หลังจาก ดัดแล้วแล้วเนาะครับก็สิเอามาเชื่อมเชื่อมต่อกันไอ้หม้องข้อต่อเชื่อมต่อกันหลังจากเชื่อมต่อกันแล้วขั้นตอนต่อไปก็สิเอาไป ออกใส่กับดุมเนาะครับ ออกใส่กับดุมใส่กับซี่ หลังจากออกใส่กับดุมใส่กับซี่แล้วบัดนี้ก็จั่งสิเอาไปทาสีเนาะครับ เอาไปเฮ็ดสี จั่ง จั่งค่อยสิจบขั้นตอนของการเฮ็ดล้อเนาะครับสำหรับล็อตนี้ หลังจากที่ผมเฮ็ดล้อแล้วแล้วบัดนี้ก็สิเฮ็ดหม้องนั่งต่อเนาะครับเนาะ ล็อตนี้จั่งค่อยสิ อั่น เฮ็ดหม้องนั่งแล้วแล้วก็จั่งค่อยสิมีของให้พี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้คืออยู่ขั้นตอนของการเฮ็ดล้ออยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็สิแจ้งข่าวพี่น้องต่อไปเลยเนาะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ทันได้ทันมีทันพอ ยังสนใจอยู่นี่ก็ที่ติดต่อเข้ามานี่ก็หลายเนาะครับ ถือว่าหลายคักเนาะครับที่ติดต่อผมเข้ามายังยังสนใจที่สิอยากได้อยู่นี่ก็คือ อยู่ขณะนี้บ่ทันมีของเนาะครับ ผมกำลังเฮ็ดอยู่ ตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดล้ออยู่นี่แหละครับเฮ็ดล้ออยู่ หลังจากเฮ็ดล้อแล้วแล้วก็จั่งค่อยสิได้เฮ็ดหม้องนั่งหม้องนั่งเฮ็ดหม้องนั่งแล้วแล้วก็จั่งค่อยสิถือว่าแล้วเนาะครับ เพราะผมเฮ็ดเป็นล็อตเนาะครับเฮ็ดเฮ็ดล็อตหนึ่งก็อย่างน้อยก็ยี่สิบสามสิบคันจั่งซี้นะครับเฮ็ดเฮ็ดเสร็จล็อตล็อตหนึ่งแล้วก็จั่งค่อยสิคันคันแล้วก็คือแล้วพร้อมกันคันยี่สิบคันก็แล้วพร้อมกันยี่สิบคันคันสามสิบคันก็แล้วพร้อมกันสามสิบคันก็จั่งค่อยสิพี่น้องก็จั่งค่อยสิมาเอาได้เนาะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเฮ็ดล้ออยู่เฮ็ดล้อก็บ่ทันแล้ว อันนี้ก็สิใช้เวลาหลายมื้ออยู่เนาะครับเนาะสั่วสิสั่วสิไอ้ออกล้อออกดุมใส่กันแล้วสั่วสิเฮ็ดสีแล้วก็สิหลายมื้ออยู่หลังจากนั้นก็สิจั่งสิตัดเหล็ก ตัดเหล็กก็เฮ็ดหม้องนั่งก็ก็อีกสิหลายมื้ออยู่ พี่น้องผู้ที่สนใจก็จั่งค่อยจั่งค่อยโทรเช็กโทรสอบถามผมช่วงช่วงช่วงปลายปลายเดือนเนาะครับปลายปลายเดือนว่ามันสิแล้วบ่ผมก็ยังบ่แน่ใจว่ามันสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะครับเพราะว่าเดือนนี้คือเดือนยากยากก็สิได้ไปไถนาไปหว่านข้าวไปนั่นนี่ก็หลายอย่างเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจก็จั่งค่อยค่อยเช็กเอา อันนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวให้พี่น้องรู้ก็สิผู้ลางคนก็สิสงสัยว่าช่างอึ่งเฮ็ดอิหยังอยู่น้ออยู่จั่งซี้เนาะครับเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็เฮ็ดล้ออยู่นะครับเนาะชิ้นส่วนอย่างอื่นนี่แล้วแล้วเบิดแล้วเนาะครับจั่งท่อนท่อนกลางท่อนกลางท่อนหน้าเหลียวไปทางหลังเห็นย้อยยำยางอยู่น่ะคือท่อนกลางท่อนหน้าเนาะครับเฮ็ดสีห้อยไว้แล้วบัดนี้ที่ที่สิเฮ็ดเพิ่มอยู่นี่ก็คือล้อกับหม้องนั่งนี่แหละครับที่บ่ทันแล้วเนาะครับคันเฮ็ดล้อกับหม้องนั่งแล้วแล้วก็พี่น้องก็มาเอาได้เนาะครับ แต่ว่าก็ใช้เวลานะครับ แต่ละแต่ละแต่ละอย่างเฮ็ดเป็นล็อตเป็นล็อตนี่ก็ใช้เวลาอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ก็พี่น้องก็ผู้ที่สนใจก็ใจเย็นเย็นเนาะครับเนาะคันสิเอาได้ใช้ได้ใช้แน่นอนเนาะครับคันสิเอา สำหรับการโทรเช็กโทรถามเนาะครับ ดีที่สุดก็คือเวลาผมพักเนาะครับ อย่างเช่นเวลาพักเที่ยงหรือว่าหลังเลิกงานเนาะครับ สำหรับผู้แชตผู้ LINE มานี่ ผมเวลาเฮ็ดงานผมจะจะบ่สะดวกในการพิมพ์ตอบเนาะครับ ก็สิเป็นเวลาว่าง เวลาว่างผมมาเบิ่งเห็นแล้วผมผมก็จั่งสิตอบเนาะครับสำหรับแชตแชตหรือ LINE แต่ว่าถ้าเป็นการโทรก็ดีที่สุดก็คือช่วงพักเที่ยง ช่วงพักเที่ยง หรือหรือบ่ซั้นก็หลังจากที่ผมเลิกงานคือมืดแล้วเนาะครับ มืดแล้วผมก็เลิกงาน คันผู้ใดคำถามหลายเนาะครับ ผู้ใดสงสัยหลาย มีแนวสงสัยหลายคำถามหลาย ให้เป็นโทรเอาจะดีกว่าพิมพ์เนาะครับ เพราะว่าพิมพ์บางทีก็บ่สะดวกปานใดพิมพ์เนาะครับ เป็นโทรโทรเว้ากันสิเข้าใจง่ายกว่ามานั่งพิมพ์เนาะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องผู้ที่ซื้อรุ่นก่อนรุ่นสองออนไปเนาะครับ ที่สนใจอยากได้ท่อนท่อนที่เอาไปเฮ็ดเป็นสามออน อันนี้ก็บ่ทันมีของเนาะครับบ่ทันมีเวลาเฮ็ดพู้นล่ะ เพราะว่าแต่เฮ็ดเฮ็ดตัวนี้อยู่ก็เฮ็ดบ่ทันแล้วบ่ทันทันอยู่เนาะครับเนาะ ก็สมมุติว่าผมเฮ็ดแล้วมีของผมก็สิเฮ็ดคลิปบอกลงใน YouTube อีกทีหนึ่งเนาะครับ คันสมมุติว่าเห็นเห็นคลิปก็จั่งแสดงว่ามีของ คันบ่ทันเห็นคลิปก็แสดงว่าบ่ทันมีของเนาะครับ ก็สุดท้ายนี้เนาะครับ ผู้ใดที่ยังสงสัยข้องใจตัวใดก็สามารถโทรสอบถามได้ตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้เนาะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ